เอส ยู วี ห้า ที่นั่งคันนี้นะคะ ได้เป็นตัวรองท็อปมาให้เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานด้านหน้าของเขา ระบบเซ็นทรัลล็อกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้เรียบร้อยเลยได้ล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้แบบนี้ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆนะคะ สนใจคันนี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิมพ์เพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์ สี่สิบหก สำนักงานใหญ่สาขาที่ สาม ของเรานะคะ ศูนย์รวมรถมือสองย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะมีรถ เอส ยู วี เข้ามาใหม่ผ่อนถูกมาก ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานตัวรองท็อปเลขไมล์น้อยๆ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด มิดนะคะ ปี สองพันสิบแปด กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลย ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยตัวนี้เริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันเลย เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ ได้รถครอบครัวนะคะโฉมนี้รุ่นนี้หายากนานๆทีจะเข้ามาไปไวแน่นอนนะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขากระจังหน้าจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้นะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้ของทางศูนย์โตต้านะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light มีไฟตัดหมอกมาให้ทั้งสองข้างนะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้อีกด้วย ระบบเซ็นเซอร์อยู่ตรงด้านข้างมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งาน เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้กันบ้าง คันนี้ได้เป็นล้อแม็กลมดำแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ลูกค้าได้แม็กแท้เดิมจากโรงงานมีมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลย ไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี นะคะ ติดกับตัวกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับตัวนี้จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะ ในส่วนของภายในระบบเซ็นทรัลล็อกออโต้รอบคันกระจกปรับไฟฟ้ามีมาให้มือจับนะคะ จะได้เป็น สีแบบสีโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัวสัญญาณกันขโมยกระจกแท้เดิมจากโรงงานเป็นของทางศูนย์โตต้าโดยตรงเลย ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพรอยเม็ดอาร์ตต่างๆ มีช่องใส่ของมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อมกับปุ่ม push start หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำตัดด้วยตะเข็บสีเทาภายในคือกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้า มาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลย โครงสร้างตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยตัดด้วยสีน้ำตาลสวยๆมาให้อีกด้วยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะได้เป็นสีน้ำตาล two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆมาให้แบบนี้เลย มาพร้อมกับพรมสีดำมาให้เช่นเดียวกันนะ เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยสำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันเลยนะคะ คุณลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่มพุชสตาร์ทได้เลยค่ะ สำหรับหน้าจอของเขาจะเป็นเขาเรียกว่าออโต้มาให้เรียบร้อยเลย เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานมาให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ หน้าจอ Android เป็นจอทัชสกรีนเป็นของทางศูนย์โตโยต้าโดยตรงเลย สำหรับตัวนี้แอร์ตัวนี้ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้มาให้ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย ระบบความปลอดภัยตัวนี้ก็คือจัดให้เต็มๆให้แน่นอน มีช่องใส่แก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้ได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าระบบกันลื่นปุ่มโฮมีมาให้ครบเลยนะคะ ตัดด้วยสีดำสวยๆมาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสามารถเพิ่มระดับเสียงลดระดับเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ให้กับคุณลูกค้าอีกด้วย กระจกตัวนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้า เพราะว่าตัวนี้เขาได้ตัวรองท็อป แต่ถ้าตัวท็อปอ่ะจะมี Adaptive แล้วก็มี Push Control มาให้ นะคะ ตัวนี้ได้ตัวรองท็อปมาให้กับคุณลูกค้า กับราคาที่คุ้มมากๆนะคะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ช่องใส่ของมาให้กระจกแท้เดิมจากโรงงานของเขาทั้งสี่บานกันเลย พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานมาพร้อมกับพรมสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้สามารถพับเบาะลงได้ สามารถพับเบาะลงได้ทำให้พื้นที่มันกว้างขวางแล้วก็น่าใช้งานมากขึ้นนะคะ ใครที่สนใจคันนี้ติดต่อหาพิงก่อนเลย ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า สาม เบอร์พิงแอดไลน์ได้นะคะ มาดูในส่วนของยางด้านหลังยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กลมดำ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงาน มีมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ แอล อี ดี มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่าง ไฟเบรกดวงที่สาม กระจกไร้ฝ้าตัดขอบด้วยสีเดียวกับตัวรถมาให้เลย นะคะ คุณลูกค้าในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้คือกว้างขวางไฟส่องสินค้าด้านข้างมีมาให้นะคะ มาพร้อมกับตัวชุดเติมลมต่างๆ ก็มีมาให้กับคุณลูกค้าครบเลยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองสำหรับคันนี้นะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ยางเดิมไม่เสื่อมสภาพเลยริ้วรอยต่างๆเดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้กับคุณลูกค้า สำหรับใครสนใจคันนี้ด่วนนะคะ ลูกค้าตอนนี้เหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นเองนะคะ สีบรอนซ์เงินติดจองไปแล้วเหลือเพียงแค่สีดำหนึ่งคันเลยนะคะ ติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยสีดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย ระบบเซ็นเซอร์ด้านหลังมีตั้งสี่จุดนะคะ ติดกล้องถอยมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย ในส่วนของยางด้านหลังได้เป็นยางกู๊ดเยียร์มาให้นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม แม็กลมดำ แม็กขอบ สิบเจ็ด แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับ เขาจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถมาให้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ ช่องใส่ของก็มีมาให้เช่นเดียวกันตัวล็อกเด็ก มีมาให้เหมือนกันนะคะ ด้านหน้าของเขาก็เช่นเดียวกันนะคะ คู่มือต่างๆมีมาให้ครบไหม มาดูพร้อมกันเลย คู่มือมีมาให้ครบเลยจากศูนย์โดยตรงเลยนะคะ เบาะหนังสีดำพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ แผ่นเพจเช็คได้จากเลขตัวเครื่องเลขตัวถังได้เลยนะคะ สามารถเช็คจากประวัติศูนย์ได้เลย สำหรับคันนี้รถเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพลูกค้าได้เห็นโครงสร้างหรือตัวรถของเขาเดิมๆกันเลยสำหรับคันนี้นะ ยังไม่ได้อาบน้ำให้น้องยังไม่ได้เก็บงานให้นะคะ พิงรีวิวเรียวๆให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลย ใครที่อยากได้รถเดิมพร้อมใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามีการเก็บงานให้ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในแล้วก็ออปชันที่เยอะๆแบบนี้นะคะ แนะนำเลยสำหรับคันนี้นะ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด มิดปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเอง กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีจับไปเลย ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ผ่อนสูงสุดได้ถึง เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดกันไปเลย ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อต รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ แบตเตอรี่นะคะ พิงเช็คให้เลยค่ะ แบตเตอรี่ต่ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนให้ใหม่แน่นอน ชุดไฟหน้าของแท้คันเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะ ชุดไฟหน้าของแท้รอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สำหรับคันนี้เป็นเครื่อง วี วี ที ไอ เป็นเครื่องดูโอให้เรียบร้อย เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะคะ ตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ แผ่นกันร้อน รถของเราคือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเปลี่ยนสีกอไม้มีเล่มทุกกันนะคะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปมีการเช็คในส่วนของแอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวให้ กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ ลูกค้าแล้วก็เช็คในส่วนของโครงสร้างตัวรถให้นะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ อยากได้ตัวรองท็อปเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น นะคะ อยากดูสภาพรถเดิมๆเพียงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันนะคะ เป็นทางเลือกให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ Toyota C-HR หนึ่งจุดแปด มิดนะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นกิโลเท่านั้นเองกับราคาอยู่ที่ กับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ แปดพัน ต้นๆ เท่านั้นเองนะคะ ได้รถครอบครัวแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ขอรายได้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบออกได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการ รัฐวิสาหกิจธุรกิจส่วนตัวกิจการส่วนตัวออกได้นะคะ ขอแค่ลูกค้ามีอาชีพ และรายได้ที่ชัดเจนตรวจสอบได้แค่นั้นเองนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปจะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ